สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการชั่งน้ำหนักน้องแมวนะครับ เป็นน้องแมวลูกของอาพ่อติปินะครับ แล้วก็แม่ยูกินะครับ พ่อติปิเป็นแมวขาสั้นนะครับ ส่วนแม่ยูกิเป็นสกอตติชโฟลด์นะครับ คอกนี้มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันดูเลย วันนี้ก็น้องอายุครบ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ นับจากวันที่คลอดมา อ้าว มาดูตัวที่หนึ่งกันก่อน ตัวที่หนึ่งตัวนี้เป็นแมวขาสั้นนะครับ สีเหมือนแม่เขาเลยนะฮะ เป็น Silver Tabby นะครับ นี่ลายสวยมาก อ่ะ ลองดูน้ำหนักกันหน่อยนะ พึบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัมนะครับ อ่า ถือว่าน้ำหนักใช้ได้ใช้ได้สำหรับน้องแมวอายุ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ตัวที่สอง นี่คนนี้นะครับ ก็ลาย เอ่อ น่าจะเป็นออกสีโกลเด้นมากกว่านะครับ เป็น golden tabby นะครับ อ่ะ ลองชั่งน้ำหนักดู น้องตัวที่สองนี่เป็นแมวขายาวนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสิบสี่ กรัมนะฮะ โอ้ น้ำหนัก น้ำหนักเยอะนะครับ แข็งแรงตัวใหญ่นะคนนี้ จะโอป้ามากวนแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ คนต่อไป คนที่สาม น้องคนนี้ คนนี้ขาสั้นจุดเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ขาสั้นจุดเลย Silver Tabby เหมือนกันนะครับ คนนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก อุ้ยแต่หนักอยู่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง กรัมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง กรัม ตัวที่สามนะครับ ต่อไปตัวที่สี่ นี่แม่ยุกิห่วงลูกมาแล้ว ยุกิเดี๋ยวแป๊บนึงลูก ตัวที่สี่ตัวนี้นะครับ จะมีสีขาวเยอะหน่อย แล้วก็เป็นขาสั้นเหมือนกันนะฮะ ขาสั้นเหมือนกัน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชั่งก่อนลูก ขอชั่งก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม ว้าว ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นี่เห็นไหม ขาสั้นนะครับ ขาหน้าจะสั้นนิด ตัวที่ห้า ตัวที่ห้า โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ยกมานี่ รู้สึกว่าหนักเลย นี่ขาสั้นเห็นไหมครับ ดูลักษณะขาเขานะครับ ขาสั้นนะครับ ลาย Silver Tabby เหมือนแม่เขาเหมือนกัน ตัวที่ห้าหนัก สองร้อยสาม กรัม โอ้โห ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย นี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ สุดท้ายคือคนนี้ คนนี้ลายชัดสวยอยู่นะนะครับ ออกแนวโกลเด้นมากกว่า เป็นโกลเด้นแท็บบี้นะฮะ แต่คนนี้คนนี้น่าจะเป็นคนนี้ขายาวนะครับ ขายาว อ่ะ ลองดูน้ำหนักก่อน ปึ๊บ สองร้อยสิบห้ากรัม ว้าว ตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่มาก นี่ สองร้อยสิบห้ากรัมนะครับ โอเค เอาแม่ยูกิมา ห่วงลูกแล้ว <laughs> ครับ และนี่ก็คือลูกๆทั้งหกตัวนะครับ ของแม่ยูกิกับพ่อติ๊ปินะครับ หกตัวก็เป็นแมวขาสั้น สี่ตัว แล้วก็เป็นน้องขายาวอีก สองตัวนะครับ น้องทุกตัวแข็งแรงนะครับ สุขภาพดีกินนมเก่ง แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว มีน้องบางตัวที่ลืมตาแล้วด้วยนะ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ดูความน่ารักของน้องๆได้ทางเพจแมวหานน้ำนะครับ แอดมินจะมาอัปเดตน้องๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ